สวัสดีค่ะ
พร้อมมา ขาขวาขาขวาขึ้น
เรานะคะ
ดูมาดินิ่ง นับด้วยดูมาดิ ดู
พร้อมยัง
พร้อมไป ไป
วันนี้ก็มีแก๊งน้องนำโชคนะคะแก๊งน้องอึ่งอ่าง
ไป ไปมา
มาหาพี่เอฟซี่นะ
ลงมา เอา
เดิน
ไป
รู้สึกว่าจะมา
เอา
เดินแข่งกัน
เอาคนละข้างแล้ว
เลย
เอามาดู
มาเลยมาเลย
นิ่ง
เอา
นิ่งเอามา
ไปเลย
ไปไป
ยก
ดู เอามาไป
เดิน
ดู
ยก
นิ่ง
เฮ้ย
ไปมา
เดิน
ดู
ยก
เอาอีกทีนึงไปมาไปเดี๋ยวมาดู
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ครับก็ได้คลั่ง
เห็นไหม
ไม่จับก็ได้คลั่ง
ตัวใหญ่ต้องขึ้น
แรงหน่อย
แสดงว่าพอเท่ากันแล้วเนาะ
อ่ะ
มา ท่าไหนดีคะตีนไก่นะคะตีนไก่วันนี้ก็อึ้งมาถึงบ้านพี่
โอเคแล้วครับถือว่าไปร่วมงานกันได้นะครับผม
ท่าตีนไก่นะคะตีนไก่ ที่บังอึงเราเลียนแบบล้อเลียนแบบท่าจากพี่เป๊ปซี่ไปนะคะ เจ้าของท่ากับคนลอกกับคน
เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวเต้นนี้เลยขอเพลงเลย
เต้นตรงนี้เลยเต้นตรงนี้เลย
นะคะคนก๊อปปี้คือบังอึงเรานะคะ
ครับผม
มาขอประชันพี่เป๊ปซี่ถึงบ้านเลยนะคะพี่เป๊ปซี่บอกได้ไงได้ไง
ตบมือนะครับตบมือนะครับ
มีลูกสาวพี่เป๊ปซี่
ตบมือนะครับผมตบมือนะครับตบมือนะครับผมตบมือนะครับ
ตบมือตบมือ
นะครับตบมือดิตบมือ เอาตบมือด้วยตบมือ
เนี่ยเป็น
นะครับผมตบมือนะครับ
ลูกสาวพี่ซี่ก็มานะคะ กำลังยืนกิน ไข่
มาเลย อะไรบ่อยากกินตีนไก่เพลงหน่อยเร็วตีนไก่แล้วไงลูก เอาหน้าเต้นตีนไก่หน่อยเร็ว
ยกขารอ
นี่เป็นการ
เราเสียบวย
แข่งเต้นนะคะแข่งเต้น
ไป
เดี๋ยววอร์มรอแล้ววอร์มรอแล้ว
เมื่อกี้แข่งเดินนะคะตอนนี้แข่งเต้นแล้ว
สายแดนสายแดนพี่เป๊ปซี่ก็สายแดนนะคะสายแดนกับสายแดนมาเจอกัน
เพลงมาเพลง
<laughs>
เอานั่งลงนั่งลงพลัง
เอาเต้นเลยขาขึ้นดิ
<laughs>
มาดิ ตีนไก่เร็วขาดูดิ เอาลงมาตีนไก่เร็วดู เอาเร็วตีนไก่เร็วดูดิตีนไก่เร็วตีนไก่ดิตีนไก่เร็ว ตีนไก่เร็วมือมา เอาเข้าดิมือเอาดิ เอาดิตีนไก่ดิดู เตะมาเตะมา เตะดิขาดูมา เตะดิตีนไก่เร็ว ดูดิเตะมาตีนไก่เร็วเข้ามาเอาดิเราเลยเอาดิ
เป็นยังไงนั่งลงพลัง
เอาดิ เอาดิมามา นี่นี่ เอาไปดูดิ เอาตีนไก่เร็วดูดิ ตีนไก่เร็ว
เดี๋ยวน้องนำโชค
เอาดิเอาดิ มา
ตีไปตี
เอาดิตีไกลเราเอาดิ
ตีตีตี
เอาดิ
ตี
เอาดิ
ตีตี
เอาดิ
ตี
เอาดิ
ตีตี
เอาดิ
ตีตี
เอาไป
ตีไปตีตีสูงตี
เอาดิ
ตีขาตี
เอาดิเอาดิเอาดิแรงหน่อย
ตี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 
เอาดิ
ตีตีตีขา
เอาดิไหนไหน สูงสูงเลย
ตี
สูงดิ ขาสูงอีก
เอา
สูงเอาไปเอาเอาไป
โอเคครับลุกขึ้นแล้ว
เอา
ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้น ยกขาแล้วคุณสูง ยกหัว เล่นขาเลยขา
เอาละ
ตี
เอาเลย
ยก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 
ยกที เมียงสั่นเลย
พ่อมันมากเลย โอเคครับโอ้น้องน้ำโชคมาเด้าน้องน้ำโชคมาเด้า
แล้วเพื่อนไม่ยอมไม่ยอม
ดูน้ำโชคดูน้ำโชคเด้าดูน้ำโชคเด้า ดูน้ำโชคเด้า
เอาดิเอาไป เอาตัวหน่อย
เอาปุ๊บปุ๊บมา
เอาตัว
เอาคุณลุงนี่เลยยกขานี่ นวดคุณลุงนวดไป นวดไป ตามมาลงนวด นวดนวดตามตาม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ยกยกขายก ยกยก ยกนี่ยก
อันนี้อันนั้นก็โยกหัวอันนี้ก็ใส่เอว ไม่มีใครยอมใคร
ย่ำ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 
ตีไกลแล้ว ตีไกลดิ
นวดนวดย่ำเลยย่ำ
ตีไกลแล้ว
ย่ำไปย่ำ
ตีไกลแล้วขาดิ
ย่ำย่ำ
มือดิเอามือลง
ย่ำ
มือลงมา
ย่ำ
เอามือลงมาตีดิตีไกลแล้วดู
ย่ำไปย่ำ
เอาสูงอีก
ย่ำ
สูงอีกสูงอีก
ย่ำย่ำ
ตีไปแรงๆเข้าไป
ยกขา
เอาดิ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  เอาอีกไป เอาอะไรอีก เอาอะไรมา
เอาตีนไก่นะยกขา
เอาดิ
เว้ย
เอาอะไรอีก
ขาสูงบนสูงตามมาลงตีนไก่ตี
เอาอะไรอีก
ตี ตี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 
เอาไป เอาดิเอาไป
ตีตี
ตีไป
ตีตีตียกหัวตี
เอาตีไป
ตีตีโอเคนะครับ นิดหน่อยนะครับวันนี้ น้องนำโชคมาก็โชว์สนุกนิดหน่อยเนาะ
ครึ่งคลิปคือการเต้นนะคะคลิปนี้ครึ่งคลิป
หอมปากหอมคอครับหอมปากหอมคอ
มา
หอมปากหอมคอเหงื่อแตกเลย
มันครับมัน
พี่ควานมันก่อน
ไม่
แล้วนะคะ
หมายถึงคุณพ่อนะเหงื่อแตก
แล้ว
แล้ว
ตัวสูงขึ้น เอาดิ
มารับรางวัลครับเด็กๆมารับรางวัล
ครับผมครับผมหน่อย
สูงดิมือลงเอาตีไก่ดิ
ครับผมหน่อยเร
ลงมา
เอ๊ะรางวัลออนนำโชคในวันน่ะ
็วน้ำโชคนะอ่ะ สวัสดี ครับผมก่อน
ปล่อยดิ
ขอบคุณครับอ่ะไหว้สวยๆ
ครับ อยู่มาลง
ขอบคุณครั
ครับผม
รุ่นเล็กก็มาเล่นกับพี่เป๊ปซี่แล้ววันนี้
เราตามด้วยครับ ดังๆดีครับ
โอ้ย
จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ดังๆก่อน
ช่วงนี้พี่ซี่เสน่ห์แรงนะเด็กเข้าหา
นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจกดแชร์เพจให้เราด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะคนสูงหน่อยเร็วชนงานหน่อยเร็วนำโชคมาวิ่งครับ
ชนงา
ตัวหนึ่งมีงานตัวหนึ่งไม่มีงานนะ
วิ่งนะครับถอย
โอ้ขนายโท
เอามา
สูง
น้อยๆ
เอาถอยถอย
ขนายน้อยๆ
ดูดิ
ถอยไป
กับงาใหญ่ๆของพี่เป๊ปซี่โอ้
เอาคนสูง มาโชคมาสูง
ดูมา ดู
เอา
เอางาเสียบคอนำโชค
ดีตามมาลูกตาม
ดูบน
เออนั่นแหละเออ
ดูมา ดูดิ
เอา
จริง
เออ
โอ้ย
งานเล็ก
ไม่มีเหมือนเขาอะไร
ตาม
โอ้ย
นั่นแหละ
ตาม
ไอ้ตลกโล
ตามมาลูกตาม
งา บนเอามา
โอ้ยควายเลยควายแต่ตัวควายแล้ว
น้องเจ้าหนี้เลย
ดู
ถอย
มา
ถอยถอยเลย
สูงขึ้นเอาก่อนที่
เ
โชคบอกสู้ไม่ไหว
เป็น
อาข้างเอา
ครับสู้ไม่
ที่ต้องเอางา
ข้างตาม
ไหว
ขึ้นนำโชคกลัว
เอาตาม
มา
มาโชคมา
มาเร็ว ดูมา
มา
มาเร็ว
มา
คนสูงมานี่
มานี่
มา
มาขนาดน้อย
มาเยอะมาเยอะจ้วง
ไหนเรามาเว็บซี่เลยมาได้ปะ
จ้วง
มา
ๆน้องกลัวอะไร
ตรงแย่ตาละเองนะตรงสุด
น้องกลัวนะครับผม
ครับ
ตา
น้องมีขนาดน้อยๆนะครับ
เอาก่อนเว็บซี่ก่อนคุณสูงมาเอาจ้วงกับตึกกระเวนมา
อ่ะ กี่นาทีแล้วลูกเก็บคลิปหรือยัง
เอาหอมแก้มหน่อย หอมแก้มดิ
เอาหอมหอมหอมพี่
ดู
ยัง
ซี่ก่อน
หอม
จุ๊บพี่เป๊ปซี่
หอม
เอาดีดิ
หน่อยเร็ว
ดีดิ
อันนี้น้องนำโชค
เนี่ยจุ๊บ
จุ๊บ
ก็มา
จุ๊บพี่เบสซี่
ดีไปดีไป
อ่ะน้ำโชคจุ๊บพี่เป๊ปซี่ก่อนอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มาเล่นนะครับ
จุ๊บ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 
ดีใจนะครับที่น้องมาเล่นกับพี่เป๊ปซี่นะครับวันนี้
อ้าวอื่นเรา
ก็พาลูกสาวพี่เป๊ปซี่มาด้วยนะครับ
นายน้อย
แล้วมาจุ๊บพ่อมาจุ๊บพ่อกันไหมนะ
ลูกสาวพี่เป๊ปซี่นะ มาครับมาพ่อหน่อยเร็วลูกสาวเร็ว
ลูกสาวมาด้วยลูกสาวมาด้วยเร็ว
ลูกสาวมาส่งเชือกเลยนะครับมีมากับหนุ่มหล่อนะครับ
ลูกสาวมากับหนุ่มหล่อ
เอาแฟนมาตัวพ่อแล้ว
สาวพาหนุ่มรอ ลูกสาวพาหนุ่มรอ
แฟนหรือเปล่าเนี่ย
พา
แฟนหรือพี่นี่
ลูกเขยมาไหว้พ่อ
นะพี่หรือแฟนเนี่ย
มือมาก่อนดิ
พี่แฟ
มามือมา
น
ขามาดิดีมา ดีมาเอาขามานี่มือมานี่ขอดี ขอแรง
มาจุ๊บคุณพ่อนะมาจุ๊บคุณพ่อ
เอาดิ สูงสูงหน่อยกลางสูงดิเข้าไปนั่งนี่ สูงสูงไกลดิสูง
นี่ครับลูกสาวพี่เป๊ปซี่มาแล้วครับ
สูงดิมือมาลงมาขอดิ
อืม
จ้วนี่ก็
ขอดิดีไปตีไก่
มาสาวมา
เอ
ขอบคุณในช่วง มาพ้นมาพี่ นี่ครับน้องน้ำฝนลูกสาวพี่เป๊ปซี่นะครับวันนี้ก็มาเล่นมาเยี่ยมกับคุณพ่อนะครับผม
อืม
น่ารักน่ารักนะครับผม
หลังดิ
เอาสวัสดีจ้าหน่อยเร็วสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีเสียง ฝนจ้าเสียง ป้า
ป้าลูกไปป้าลูกเอาก็จ้าเอาก็จ้าได้ไหมโอ้เอาเลย
ไม่เป็นไรของพ่อก็เหมือนของลูกไง
วันนี้ก็มีน้องๆมาเล่นมาเยี่ยมด้วยครับ ดีใจนะครับผมก็คลิปสนุกสนุกน่ารักน่ารักครับ เมื่อน้องนำโชคมาเจอกับพี่เป๊ปซี่ก็ความสนุกก็ต้อง
มันเกิด
ต้องเกิดนะครับ ผมต้องเกิดนะครับ ผม นี่นะครับ ไปแล้วครับ งวดนี้น้องนำโชคมาเยี่ยมเรางวดหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมน้องนำโชคบ้างนะครับผม
บุกไปถึงบ้าน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นั่งลง บนสูง ขาดีๆเอา
นี่ ก็ปิดคลิปกับท่านี้เลยนะคะ
ขายกสูง นิ่ง